เฮ้ยรายการนี้นี่มันมันคืออะไรยังไงเนี่ยผมนั่งดูมาก่อนหน้านี้ที่พวกคุณพูดถึงให้แชร์ประสบการณ์การทำงานอย่างนี้ควรจะลาออกดีไหมกูว่ากูเริ่มด้วยการลาออกจากรายการนี้ก่อนเลยดีกว่า
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
เฮียทำไมตัวตรงจัง
สวัสดีครับ
เหมือนวีคที่แล้วเลย
<laughs>
ที่เขานิ่งไป
ค้างเหรอค้างเหรอ
อันนี้ไม่
เสียงกระตุก
เสียงกระตุกเหรอ
กระตุก
ทุกคนได้ยินกระตุกป่ะกูอะได้ยินกระตุก
ชัดของเฮียชัด
ไม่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 
ไม่
ชัดเจนมากมาไอ
ก็ไม่มีอะไร
อืม
อะ
เอ่อมันเป็นไอ้นี่ไง
อะเออ
เน็ตออฟฟิศไง
อะ ได้ยิดเอ็ดปะเฮีย
ไอ้เหี้ยเนี่ยยังกระตุกอยู่เลยเนี่ย
เฮีย เฮียเฮีย
ยังอาร์ตยังกระตุกอยู่เลย
เหลือไอ้อาร์ตเหลือไอ้อาร์ตกระตุกคนเดียวเนี่ย
เฮีย
เหลือไอ้อาร์ตกระตุกอยู่คนเดียวเนี่ย
ไอ้เผือก ไอ้เผือกได้ยินปะปะ
อะ
อ่ะไอ้โบกระตุกอีกคนแล้วเนี่ยเอากูไปแล้วดีกว่าจัด
แต่ ได้ยินมึงเต็มดีวะเอ้ยได้ยินได้ยินได้ยินครับสวัสดีคุณผู้ฟังครับว่ายตามทิศทางเลยไหม
สวัสดีครับพาโบ วันนี้ใต้โต๊ะพาโบเราจะได้พบกับบอสคนใหม่ไม่อยากใช้
<laughs>
skill นักแสดงพันล้านเข้าวงการ roleplay บ้างเหรอครับ ผมรอพาโบเปิดเมืองพาโบซิตี้แล้วผมจะไปเปิดตัวในนั้นอย่างยิ่งใหญ่
ผมบอกเลย
อืมเออ
ใครก็แล้วแต่ในวงการนะรอเลย
อ่า
นี่
เฮ้ย
อ่าเตรียมเจอกับโจรคุกได้ในพาโบซิตี้
สุดยอด
แย่โด
นี่
เน้นกอดรถเหรอไม่เน้นขับรถเหรอตัวนี้
ไปไหนมาไหนกูเกาะรถไปอย่างเดียวไม่มีไม่มีเดิน
แย่โด
นี่อ่ะบอสของเรามาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับป๋า
โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งครับ
โอ้โห
สวัสดี
คือคือสิ่งแรกที่อยากจะบอกเลยผมนั่งดูพวกคุณทั้งสามคนอยู่สักพักหนึ่งแล้วฮะเฮ้ยสภาพห้องการจัดแสงอะไรของคุณมันดูไม่มืออาชีพเลยเนี่ยไอ้พาโบอะไรเนี่ยเอา headphone มาห้อยไว้อะไรเนี่ยอย่างนี้มันอะไรนี่มันอะไร
ครับ <laughs>
ป๋าคือห้องนี้มันเป็นห้องเก็บของครับแต่ผมต้องย้ายมาอยู่ห้องนี้ก่อนเพราะว่าอยู่ห้องเดียวกับลูกกับเมียไม่ได้
ฮะ ฮะ ไม่ให้เกียรติผู้ชมอะไรอย่างนี้เหรอ
ผมให้เกียรติตัวเองก่อนครับป๋าแล้วคนอื่นผมไว้ทีหลังครับป๋า
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ
ให้เกียรติกับตัวเองด้วย
เห็นด้วยครับ
ไม่น่าเชื่อว่าป๋าจะรับงานตรงนี้
ผมก็ผิดหวังมากเนี่ยผมนี่ผมโอ้โหผมผมแบบมามืออาชีพมากอะแล้วผมเข้ามาแล้วแล้วดูข้างหลังมันอะไรนั่นน่ะอะไร
เดี๋ยวที่ป๋า
ห้องเก็บของ
ข้างหลังคืออะไรไหนนึกมึงอย่าบังมึงอย่าบังมึงเปิดให้ดูก่อนข้างหลังมึงคืออะไรมึงเปิดให้ดูก่อน
พี่ พี่แต๊กพี่แต๊กให้ป๋ามาอาทิตย์หน้าแล้วกันพี่แต๊กเอาพี่
ผมลาก่อนนะฮะไปแล้วผม
ไอ้อาร์ต
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มีคนบอกว่าเฟรมของป๋านี่แตกยับที่สุดเลยนะฮะตอนนี้ฮะ
อ๋ออ๋อเหรอครับ
แตกป๋าครับ
เออจริงด้วยว่ะเฮ้ยทำไมอ่ะนี่นี่ผมใช้แลนนะเนี่ย
ตอนนี้
เดี๋ยว
คน
ชาวเน็ต
ผมไปเช็ค
บอกป๋าเน็ต
บูลลี่
ก่อนว่าจ่าย
ไม่แรง
ป๋าแล้วครับ
ค่าเน็ตหรือยัง
นะฮะ
เขาบูลลี่เน็ตป๋าแล้วครับตอนนี้
มาแล้วมาแล้ว
ไปเซ็ตกล้องใหม่ฮะป๋าดีขึ้นไหมฮะป๋า
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
เออดีขึ้นดีขึ้นมาติดขึ้น
แค่มึงเอียงเข้าผ้าม่านหรือเปล่าไอ้อาร์ต
ใช้ได้
ใช้แค่เอียงเข้าผ้าม่านเฉยๆฮะ
มีคนคอมเมนต์มาต้อนรับพี่เต้นนะครับบอกว่าอุ๊ยป๋าแตกแล้วเขาบอกครับ
มาถึงก็แตกเลยแตกป๋าครับ
เออจริงด้วยว่ะดีว่ะเฮ้ยรายการนี้นี่มันมันคืออะไรยังไงเนี่ยผมนั่งดูมาก่อนหน้านี้ที่พวกคุณพูดถึงชื่ออะไรเมื่อกี้ป๋าแมดนู่นนี่นั่นคือนี่มันคือรายการอะไรวะเนี่ยคุณชวนผมมาทำอะไรเนี่ย
ไม่เหมือนที่บรีฟเอาไว้
เออไม่ใช่นะเห็นดูเหมือนแบบโอ้จะถามอะไรคำถงคำถามดูซีเรียสมากอะที่ส่งมาให้แชร์ประสบการณ์การทำงานอย่างนี้ควรจะลาออกดีไหมกูว่ากูเริ่มด้วยการลาออกจากรายการนี้ก่อนเลยดีกว่า
ป๋าทำถูกแล้วป๋าจะมาเป็นบอสของพวกเราครับแล้วก็จะ
ป๋ามีคนบอก ใช่ป๋า
คนดูก็จะอยากคุยอะไรกับป๋าก็คุยได้เป็นรายการเราเราพยายามอัปเกรดจากรายการทะลึ่งเป็นรายการสาระมันอาจจะ
โอ้ยินดี
ตั้งครับป๋ากันละ
นี่มึงอัปเกรดแล้วเหรอครับกูอยากรู้ตอนที่มึงยังไม่ อัปเกรดนี่มึงแค่ไหนวะ
ครับผมอัปเกรดก็คือเพิ่มช่องป่ามานี่แหละครับ
ตอนแรก
<laughs> ที่เหลือเหมือนเดิมครับ
ครับ คือห้องรกกว่านี้ครับป๋าตอนนี้อัพขึ้นไปเยอะแล้วครับ
คุณพาโบนี่ก็ตีกอล์ฟก็เก่ง จัดรายการก็เก่ง เป็นพิธีกรก็เก่ง เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี เหี้ยเรื่องเดียวคือเรื่องจัดห้องส่งเนี่ยนะฮะ แต่
<laughs> กลับมาเรื่องเดิม
คือถ้าอย่างโง่ๆแบบอาร์ตเนี่ย อาร์ตเขาก็ต้องเตรียมไว้หลายๆแบบ
ครับป๋าครับ
คนมาพูดอะไรกับพาโบลแบบนี้เขาจะสั่งคนไปแทงนะครับป๋า
ช่วงนี้เล่นไปเล่นเกมไป stream เกมครับป๋า
ว่าวันหลังจะขอความรู้เหมือนกันครับ ผมอยากลองทำดูบ้างไอ้พวก stream เกมเลย
โหยินดีครับถ้าป๋าเข้ามาเข้ามาในเมืองผมผมผมขออนุญาตแทงป๋าก่อนเลยนะครับ
ทางจะสนุกดี การทักทายใช่ไหม
<laughs> ด่าห้องส่งฮะด่าห้องส่งจำได้ไหมด่าห้องส่ง
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss